สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันเสาร์ที่ 6 มีนาคม 2564 วันพรุ่งนี้ครับวันที่ 7 มีนา จะมีการเลือกตั้งซ่อมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จังหวัดนครศรีธรรมราช แทนคุณเทพไทยเสนพงศ์ ซึ่งถูกศาลพิพากษา ว่ามีพฤติกรรมทุจริตในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช จึงถูก ตัดสิทธิ์และก็ ถูกพ้นจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สาเหตุของการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เกิดจากการที่ศาลได้พิพากษา ว่าสสคนหนึ่งทำการทุจริตในการเลือกตั้ง ซื้อสิทธิ์ขายเสียงว่าง่ายๆนะครับอันนี้ว่าไปตามเนื้อผ้า ของคำพิพากษาของศาล เพราะฉะนั้นเหตุเกิดจากการทุจริต พรรคที่ถูก ศาลพิพากษาคือพรรคประชาธิปัตย์ครับ พรรคประชาธิปัตย์ท่องเป็นสูตรคูณทุกๆคนทุกๆตัวเลยว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงไม่ดีต้องเลือกตั้งบริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่เลี้ยงกาแฟใคร แต่ในที่สุดก็ถูกพิพากษาว่าทุจริตในการเลือกตั้ง ผมว่า พรรคการเมืองนั้นต้องรับผิดชอบ คือต้องชดใช้ค่าเสียหายนะครับ ต้องจัดการเลือกตั้งโดยพรรคประชาธิปัตย์ต้องควักสตางค์แดงเอง เพราะฉะนั้นมาคราวนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็ส่งคนของพรรคประชาธิปัตย์มาลงได้เบอร์ 3ก็ไม่กล้ายกนิ้วอย่างนี้นะครับ ใช้เป็นอย่างนี้ครับ <laughs> กลัวคนบอกว่ายกเหมือนนักเรียนนักศึกษาเขาชุมนุมกันที่พม่าชุมนุมกันเขายก3นิ้วอย่างนี้ แต่ประชาธิปัตย์ยกอย่างนี้ครับ <laughs> อาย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 กลัวยกอย่างนี้ ท่านผู้ชมที่เคารพครับผมไม่รู้จักผู้สมัคร ทุกคนเลยครับไม่เคยรู้จัก มีพรรคประชาธิปัตย์มีพรรคพลังประชารัฐ มีพรรคเสรีรวมไทยซึ่งเป็นพรรค ตัวแทนของฝ่ายประชาธิปไตยพรรคร่วมฝ่ายค้านและพรรคกล้า ของคุณกรณ์จาติกวณิช พรรคกล้ากล้ากลัวกลัวเลยครับ <laughs> ไม่รู้ตั้งส่งสมัครไปทำไมนะครับไม่มีบทบาทไปแย่งคะแนนหรือว่าต้องการอะไรก็ไม่ทราบหรือว่าไปแกล้งเกิดหรืออาจจะไปประกาศว่าพรรคกล้ายังมีอยู่นะความจริงผมเนี่ยเป็นพรรคกล้ากลัวกลัว ส่วนพรรคพลังประชารัฐ คุณประวิตรวงษ์สุวรรณครับหัวหน้าพรรครองนายกรัฐมนตรีก็ไปปราศัยใช้เวลา4 นาทีครับ บอกว่าไม่เคยคิดจะเป็นนักการเมือง มาครั้งนี้ก็มาพูดครั้งแรกที่ชะอวดนะครับ พรรค พลังประชารัฐ ก็เป็นพรรครัฐบาลก็ควรจะให้โอกาสรัฐบาลในการทำหน้าที่ส่วนพรรคประชาธิปัตย์คุณ <laughs> นภิษอินทรสมบัติบอกว่า คนที่เอาช้อนมาตักอาหารจาน คนอื่นไปทานเนี่ยไม่มีมารยาท คล้ายๆว่าไปด่าพรรคพลังประชารัฐบอกว่าไปแย่งผลงานของตัวเอง ท่านผู้ชมก็ตั้งสติกันหน่อยๆนะ ก่อนที่จะมีรัฐบาลก่อนที่จะมีนายกรัฐมนตรี ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาคนปัจจุบันเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์โดยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ หัวหน้าพรรคคนปัจจุบัน สมัยหาเสียง ยังไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคนะครับปราศัยชัดถ้อยชัดคำบอกว่า จะไม่ร่วมกับสว250 คนในการเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะมันเป็นประชาธิปไตยแบบวิปริต คือต้องเลือกมาจากพี่น้องประชาชนต้องเลือกจากสสว่าอย่างนั้นครับแต่ในที่สุดคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ไปเข้าร่วมรัฐบาลไปสวาปามรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคครับ ในที่สุดการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายค้านทำได้ดีมากครับ คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยทำหน้าที่อภิปรายเรื่องถุงมือยางของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ที่แต่งตั้งคนของตนเองไปเป็นประธานอคสเป็นผู้อำนวยการองค์การคลังสินค้า ปกปิดหมกเม็ดทำการทุจริตหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ทางพรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยก็จะยื่นต่อปปช.เพื่อจะสอบสวนคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับ ถ้าผมเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชผมจะไม่เลือกประชาธิปัตย์ ผมจะไม่เลือกประชาธิปัตย์เพราะประชาธิปัตย์เป็นต้นเหตุในการเลือกตั้งครั้งนี้เกิดจากการทุจริตดังที่ผมพูดบอกว่าศาลมีคำพิพากษา เลือกพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ผมว่าการบริหารราชการแผ่นดินเศรษฐกิจตกต่ำผู้นำประยุทธ์จันทร์โอชาคุณประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยครับหมดสภาพเป็นนักศึกษาแล้ว เดินอุ้ยอ้าย แหม ผมเองผมจะเป็นผมมีสิทธิ์ผมจะไม่เลือกทั้งสองพรรคนี้ครับเพราะว่าเป็นพรรครัฐบาลด้วยกัน พรรคกล้าๆกลัวๆเอาไว้ก่อนนะครับ พี่น้องประชาชนนครศรีธรรมราชครับยังไงเปลี่ยนโอกาสเปิดโอกาสให้แก่พรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคเสรีรวมไทยนะครับ ผมไม่ได้ชังใครเกลียดใครแต่ผมไม่ชอบรัฐบาลชุดนี้ครับเพราะเป็นการสืบทอดอำนาจจากคสช.คนนครศรีธรรมราชลงโทษด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ